ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ ยินดีรู้จักผม HammerPlay Play อะไรน่ะเหรอ Play Dead by Daylight ครับผม โอเค อันนี้เป็น part ที่1 part ที่0มองข้ามไปก็ได้นะ ไม่ต้องคิดมาก รออีกคน เมื่อกี้มาแล้วไปไหนอ่ะ ลอรี่ เราจะเล่นลอรี่จริงเหรอ ลอรี่ ลอรี่ รอนานๆไปเลย แป๊บหนึ่งนะ โอเค เมื่อกี้ไปเช็คอะไรที่เครื่องอัดนิดหน่อย โปรแกรมสิไม่ใช่เครื่อง โอ้โห เครื่องอัดวิดีโอ เราเอาจะรู้อายุเลยนะเนี่ย ก็ไม่น่าจะรู้อยู่เท่าไหร่ละ ท่านคนน่าจะโคตรนาน ตึงตึกตึกตึก ตึกตึก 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 โอ้ ตึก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 โอ้โห beatbox ทำไม่เป็นยังจะทำอีก โอ้เจ๊ ไม่ได้ test ห้องเลยสิช่างเถอะ หาห้องเจอก็พอใจแล้วล่ะ ผ่านมาแล้วเกือบจะ2 นาทีแล้วหาห้องไม่เจอยังไม่ได้เข้าเกมเลยครับผม เดี๋ยววันหลังต้องเปลี่ยน โอเค ทุ่ง โอ้โห โอ้ ถ้าไม่ผ่ากลางนี่ฆาตกรเห็นเราไหมเนี่ย ปัญหาคือตอนนี้อยากรู้ว่าสู้กับตัวเลย ใช่ใช่ไหม เดี๋ยวเช็คเป็นอะไร ปั่นไฟ เดี๋ยวเสียงตึกตักตึกตักมาไงเนี่ย โอ้ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นอ่ะใจเต้นอ่ะ ข้างบนนี่มีอะไรไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีมั้ง โอ้เราเป็นรถแทรกเตอร์ยักษ์เหลือเกิน เราค่อยลงนะ ตึบตึบตึบ ตรงข้างหลังนี้กัน โอ้โห โอ้ระเบิดก็ ไม่รู้ ไม่มีเสียงตึกๆดีสุดในชีวิตแล้วล่ะ ทำไมชอบเอาหัวออกจากไมค์เนี่ย เดี๋ยวเสียงก็ไม่เข้าไมค์อีกหรอก จ้อง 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 เริ่มความเร็วขึ้น โอ้ เย ปิง กันชักผิดว่าถุย ผิดพลาดทางเทคนิคเจ็บตัวเลยเรา ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวที่ผมคิดใช่ไหมไม่ใช่แท็ปเปอร์นะ ผมยิ่งชอบเล่นกันเยอะๆอยู่ ไม่มองอะไรเหมือนกับดักตลอดเลยเนี่ย เป็นการวิ่ง4x100หรือไงเนี่ยทำโทษหรือไง เสียงแว่วแว่วเสียงแห่งเรือร้ายชัดๆ เสียงตึกตักตึกตักงี้ ไม่ดีแล้ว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  ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ปัญหาคือเจอกับฆาตกรตัวไหนอยู่เนี่ยอันนี้เดาไม่ออก ห้องวี จ้อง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  จ้อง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  ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เต้นอ่ะตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นเดี๋ยวก่อนทำไมเพิ่งเห็น เดี๋ยวมาฝ่ายเราเหลือ3คน What the อยู่ไหนอะตัวบาดเจ็บอยู่ไหนไปช่วย เราเล่นผิดสายฮะ วิ่งเร็วเป็นนินจาเอ้ย อีกคนนึงสายจู้เหรอ แต่สายจู้บาดเจ็บแล้วนะ ไม่ได้ดูเจ๊กไอตัวไหนออกมาวะ โอ้โหชิบหายเอ้ย สองคนเร็วกว่าคนเดียวอ่ะ เชี่ยกูวิ่งก็ได้วะ มีความเป็นไปได้ว่าถ้าก่อนจะเห็นนะเพราะงั้น ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า เอาเปิด เสียง แทร็ป ดังแปลกเมื่อกี้ ยินมาแถวๆนี้ ชิบหายแล้ว โอ้ย Trapper ว่าแล้ว ชิบหายเอ้ย Trapper ยิงด้วย ไม่มองอะไรมัน trap ไปหมดเลยพ่อแบบนี้เนี่ย บ้าแล้วบ้าไปแล้วจ้ะ บ้าไปแล้ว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  ตึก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  โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 ใจเจ็บปวดปวดเจ็บปวดด้วย เดี๋ยวกูจะรอดจากเพื่อนยังไงวะเนี่ยเจ็บปวดจริง เอ็ง Trapper สะดวกไหม ไม่ เดี๋ยวนะไม่เห็นแล้วตอนแรกเดี๋ยวตาไปไหนเนี่ย Trapper มีตาไหมเนี่ย Trapper ไม่ โอ้ขอหลุดสักครั้งไม่ได้เหรออยากเห็นอ่ะ no ไม่ โอ้โหคิดเป็นเสือราว เดี๋ยว Trapper trap ไปไหนอ่ะ Trapper trap ไปไหน หนูไม่ดิ้นหรอกค่ะ ขอหิ้วหนูเฉยๆก็พอนะหิ้วหนูไปก็พอนะ เห็นนะฮะหนูไม่ดื้อค่ะหนูไม่ดื้อฮะ หนูไม่ดื้อฮะหนูไม่ดื้อค่ะ หนูไม่ดื้อนะหนูไม่ดื้อหรอกนะเพราะงั้นอย่าตีอย่าทำหนูอีกเลยใจ ใจอะ เดี๋ยวเจ๊กเดี๋ยวเจ๊กจ๋าให้เย็นๆนะเจ๊ก โอ้โอ้ เออไม่ไม่ไม่นะเจ๊ขอละไม่นะอย่าตีเจ๊อย่าทิ่มเจ๊เลยนะ ไอ้แถบนี้ก็เฝ้าจ้าง มันมาสนใจแล้ว โอ้ไม่ไม่ไม่ โอ้ผ่อนแรงผ่อนแรงไม่ เดี๋ยวมึงบ้าเปล่าเนี่ย อะไรวะนะ เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเอาเฮ้ยเดี๋ยวบั๊กเหรอ โอ้อะไรอ่ะเดี๋ยว ได้เห็นความฮานะได้เห็นความฮาอะไรอะไรเดี๋ยวตอนแรกได้ยินเสียงดังชึก ก็คือโดนตีแล้วเข้าตู้แน่นอนแล้วมันปล่อยมารู้หลุดมาได้ไง หันออกไปเด็ดเลย คืออะไร อะไรเมื่อกี้ดึงเข้าตู้ปึกเปิดใหม่ปึกฮะ เปิดเข้าออกเป็นอะไรกันอ่ะเป็นสามีภรรยากันเลยไง ทุย โอ้ยอะไรวะน่า อะไรอ่ะ โอ้โหเจอฉากมาอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เจ็บปวดเลย โอเค โอ เคไม่กี่เข้าห้องน้ำมา โอ้โหมาถึงเจอเกมเลย ดีใจจุงเบอร์ ถ้าใครเห็นว่าไม่ดีพอนะมันแนะนำตั้งใต้ description ได้นะครับ ถ้ายิ่งดีก็คือกด subscribe แล้วก็มาด่าผมเยอะๆเลยทุยไม่ดี <laughs> ไม่ต้องดีไลค์ก็ได้ดิสก็ได้ โอ้รอห้องรอเข้าเกมนานดีจุง นี่คิดว่าเน็ตไม่สมประกอบใช่ไหมเนี่ย ภาพมันยังไม่ค่อยดีนะถ้าใครว่าถ้าถามว่าทำไมภาพมันไม่ค่อยดีเลยอะ โอ้โหตอบได้คำเดียวครับน้องตอบ ไม่สิว่าทุกคนนะครับบอกคำเดียวเลยเครื่องผมกาก เครื่องกะ อยากมีคนมารู้ใจ อยากมีคนรู้ใจโดเนทมาให้จุงเบย โอเคเอาจริงละ เสียง รู้สึกมันเห็นอะไรแบบ ไม่เข้าเดี๋ยว มันสโต๊กไข่ ขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะมันเห็นตู่ไหมเนี่ยตัว เอาไม่ให้นี่หว่า ใกล้ๆนี้ไม่มีเสาเนี่ย โอ้โหคิดถูก โอ้โหนี่นะว่า pro player โอ้ไม่มีทางช่วยเราได้เลยทีเนี้ยไม่ โอ้โหไอ้นี่ว่าเน่าจิตใจจริงๆครับผม โอ้ปล่อยตัวทำไมไม่ คันนี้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  Come on friend มาทางนี้เพื่อน โอ้โหอีหมอน่าสงสารมากเลย เอ้าขึ้นสวรรค์ไปแล้วเหรอ เอ้า หลุดหนึ่งนอ ไป เมอร์เคิลนี่มันไม่มี perk กวางใช่ไหมไอ้ perk มันเห็นรอยที่พื้นอ่ะ ถูกป่ะ ผมบอกไปนะถ้าใครดูแล้วมันไม่ใช่นะ ก็ทางใต้ description นะข้างล่างนั่นนะ พิมพ์ไป <laughs> ไม่ตู่โดนขายมุมป่ะเนี่ย โอ้โห ใช่เพราะว่าเห็นชื่อบน stream กับชื่อบนYouTube คนละอันกันก็ไม่ผิดปกติอะไรก็ปกติ <laughs> ก็ถูกแล้วล่ะ โอ้โหใจเต้นตึกตักตึกตักเลย โอ้โหเรียกว่าเสียงนี่ มีคนชอบเสียงร้องของเนียมมากกว่านะเนี่ย แต่ผมนี่ก็ธรรมดานะไม่ที่อะไรมาก เสียงใครๆก็เหมือนกันนั่นแหละ ยกเว้นเสียงว่าตอนเสียงร้องเนี่ยช่างจะกรีดร้องอะไรได้เพราะขนาดไหนนั่นเอง ตึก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  ก็ยังไม่ทำเสียงใจเต้นเนาะ วิ่งสิครับรออะไรกับนายเสือวิ่งสิครับวิ่งสิครับวิ่งสิครับ เดี๋ยว ผมคุ้นๆนะ โอ้โหนี่กูทำเสียงเสี่ยวทำไมเนี่ย ใกล้ๆด้วยโคตรสวยเลย อู้ นั่นไง นั่นไงโดนอีกแล้วครู ไม่นะไมเคิลไม่อย่าลากเขาไปไม่เอานะไม่ลงห้องวีนะไม่นะไม่ ไม่นะไม่ โอ้ยโอ้ตกใจเชี่ย ตกใจยิงไม่โอ้โหนึกว่าจะได้ขึ้นสวรรค์ซะแล้ว กูจ็อบโอ้โหกูจ็อบจ๋า นายดีมากนะ กูจ็อบนายอยู่ไหน เราหานายนะกูจ็อบ ซึ่งตอนนี้ผมจะหาโอกาสวิ่งก่อนนะครับผม ไม่ไหวจริงๆขอหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบอ้าวเฮ้ยติดชิบหายแล้ว ติดหลังติดหลังไว้ติดหลังไว้หาอะไรติดหลังไว้ไม่ ทำไมตุ่มไม่ได้เครื่องปฐมพยาบาลวะ โอ้ โอ้เล่นกับไอ้เฮียนี่กับพี่เอกทีไรเนี่ยถุย เล่นกับไอ้หน้าขาวนี่ไรตื่นเต้นทุกรอบเลยบ้าไปแล้วหาคนก่อน ต้องไปหารักษาก่อน มองไม่เห็นอ่ะอีกคนนึงอยู่ไหนไม่หาไม่เจอ อุ้ยตกใจอุ้ย ก็ตามหามึงอยู่เนี่ยโอ้โห ไอ้กูจับหาไม่เจอไอ้บ้าเอ้ยหาไปไหนมาเนี่ย เฮาหาตั้งนานเดี๋ยวต้องไปถามไอ้ถามช่วยนั่นก่อน เอ้ยเดี๋ยวชื่ออะไรมองไม่เห็นเล็กเกิน ความคมชัดก็เล็กเกินไปนะครับเนี่ย มาทางงานนี้กูจ็อบแน่นอน โอเค bye bye เพื่อน กูจ็อบนายไปช่วยไม่ทันหรอก ผมเห็นตะไคร้แล้วครับกูจ็อบ เดี๋ยวอะไรอ่ะขึ้นบนนี้เลยเหรอ ไม่ไม่ไม่ ครับท่าน เอามึงเอาไปตัวไปเถอะมึงเอาไปเถอะเอาไปเถอะ ท่านจะไม่ไหวแล้วล่ะ โอ้ โหแพ้แล้วเหรอครับพี่น้องครับผม ไม่ต้องมาตึก โอ้ดูแพ้ไม่ทักไก่เลยเนี่ย ไม่ no เดี๋ยว ทำไมตู่ไม่หาเนี่ยไม่เห็นนะอ๋อ มันลืมไปเลยอ่ะมีทางลงใต้ดินด้วยอ่ะ เอาบินกันหมดแล้วชัยโยหน่อย โอเคบายบายครับผม